รายการต่อไปนี้เป็นรายการสำหรับเด็กปฐมวัย ผลิตขึ้นสำหรับผู้ชมในวัย สามถึงห้า ปี อาจมีภาพ เสียง หรือดนตรีประกอบ ซึ่งใช้เฉพาะในการเรียนการสอนเท่านั้น
ดูอาให้ห่างไกลจากโรคร้าย อัลลอฮุมมะอินนีอะอูซุบิกะมินัลบะรอซีวัลจุนูนีวัลจุซามีวะมินซัยอิลอัสกอม โอ้อัลลอฮ์แท้จริงฉันขอความคุ้มครองต่อพระองค์ให้พ้นจากโรคด่างขาว ความวิกลจริต โรคเรื้อน และจากความเจ็บป่วยที่เลวร้ายทั้งหลาย อามีน
ขั้นตอนแรกนำแป้งข้าวเหนียวใส่ภาชนะแล้วนำไปผสมกับน้ำ คนให้เข้ากัน สังเกตเนื้อแป้ง ถ้าแป้งเข้ากันดีแล้ว เนื้อจะเป็นก้อนละเอียด ขั้นตอนต่อไปนำแป้งมาปั้นให้เป็นก้อนกลมๆ และใส่ไส้น้ำตาลที่เราหั่นไว้เมื่อปั้นเสร็จจะได้ลักษณะเป็นก้อนแบบนี้ หลังจากนั้นนำไปต้มในไฟเดือด และสังเกตดูนะคะเด็กๆ ถ้าแป้งลอยขึ้นเหนือน้ำแสดงว่าแป้งนั้นสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นนำตัวขนมไปใส่ในน้ำเปล่า แช่ทิ้งไว้เพื่อเป็นการพักตัวขนม ขั้นตอนต่อไปนำมะพร้าวใส่เกลือเล็กน้อย แล้วนำตัวขนมมาคลุกเคล้าให้เข้ากันเป็นอันเสร็จจบแล้วค่ะเด็กๆ อย่าลืมกดติดตามนะคะ บ๊ายบาย